ขละยันเต เอวกายันตัญญาเบียแก่แก่นี่แก่ได้ทุกอย่างทุกแนวแก่ได้ความทุกข์แก่ได้ความยากแก่ได้ความจน แก่ทุกผู้ทุกคนทุกผีทุกสางทุกหมอยติกายะแก่กูที่ให้คุณแก่ลงมาแก่ในมือนี้แก่แก่อิตายติแก่เอกายาสีปรายามีกันติเคนังพุทธให้เมตตาบารมีบังเกิด อิทธิประเสริฐตะกุดทั้งหลายกุปกายันติเตยะปุปังกายะสตยะเตเกนะอุตละ108อีปังกัญญังกูที่ให้เป็นอุดอุดอุดอัดอัดอุดอัดอุดอิดอิดอดแอดแอดอุตตมังกัญญันทิตยันเนกยะอุดทั้งมีดทั้งปืนทุตมังกัญญาเปรยะอุดแล้วให้มาบังเกิดเป็นเมตตาสุรมาขยาติตามหาบารมีเงินไหลนองให้ทองไหลกองสุตะอันทองมงคลยะเมเตเอวะตังกัญญังอิทธิฤทธิอิสีมังคลยะลือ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 เรื่องลือลือซาลือลันสันติวิกุบังบังกังกังกยติอิจะนันตาปรมัยกยะลือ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 
ระบายสีน้ำเงิน ขอระบายอันนี้ด้วยนะ เอ้ยปีกมันเป็นสีขาวระบายรองเท้ามันก็ได้ โอ้ รู้แล้วอ่ะว่ารองเท้าเป็นสีอะไรสีดำ รองเท้าเป็นสีดำ
สาธุเด้อวัตถุมงคลนี้ผู้ใดถือแล้วให้ห่างให้มีสีมังคลังพระทยะอันทะพุทธบารมีบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐให้เปิดเด้อเด้อปุปะปะขยติยะปุปยสะอิสวะอันทะไมกัญญังติพุทธังกันธรรมังกันสังฆังกันกันนะกันนากันนิกันนี่กันนุกันนูกันไนกันนูกันนั่งกันคุณผีคุณคนมนต์ดำคุณใสผีปอบผีเป่าผีโป้งผีไพ่ไตหงไตหาวิสาทั้งหลายกูที่บอกให้กันที่ว่ากังกังเกยสุตตังมังคลยะอุอมังกังกังยันติติกิยุสุตตังมังคลยะค้าขายให้ได้กำไรเงินทองคำแก้วไหลเข้ามาแล้วจะได้ขาดสายสุอัปมังคัญญติเปเกยะเปตาเปตาพุทธมังคัญญตินาชาลิติกยะอุปยสิตายปกา พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เดินทางสายกลางพุทธบัญญามหาบารมีสีสีปุระอัฏฐะ จึงคนเข้าศาสนามันบ่ผิดมันบ่บาปปุปะยะตังคัญญะสีติยะนัง ปากท้องเฮาต้องอยู่ต้องกินปากท้องเฮาต้องอยู่ต้องใส่สุรามัญญันติให้แบ่งให้เป็นได้ลูกเด้อปักคุกายาสีตายากาลุสีมันติยะนังคายัง
สาธุปู่จ๋าลูกหลานเฮ็ดจังซี่เป็นจังไดน้อสิหั่งมีดีได้สิได้ดึงคนมาค้ำสู้ศาสนาเฮาบ่ปู่
ดีแฮะดีแฮะ ดี จะภูรอสีต่อมังคยะเตปุยะแสงสว่างไปทั้งหน้าเด้อ ภูวะสุธรรมังกัญญาสีตยะภูรมันตังยังที่ผ่านมาให้มันผ่านไปสะจะเตเตเคนังกัญญาสัตตบะระยะเปกัญญาบารมีให้เกิด
ทำไมมันเป็นสีดำเฮ้ย
สีมังคลายเตภะชนังกายอุปยสะทยะเนกโรยมันตังกโรมะติกยะผู้คนสิลังมาเทมาดอก
สาธุ
ชีวสันทยาภูปายาสีตยังภูกัญญาโสอิติปิโสปะภะกายเตปิระยะภะคะสาตยังให้พากันสวดสรรเสริญบารมีพุทธเจ้าเด้อไว้หลายๆอิติปิโสไว้หลายๆ คุกรมหาติยมหาบารมีองค์จักรพรรดิพ่อเจ้าก็ให้เปิดหาหลายๆชาลปันตาตายะชาลปันตาสุรยะกติปิระยะนัง
สาธุ
มันบ่ผิดต่อศีลมันบ่ผิดต่อธรรมพวกเจ้าดึงคนเข้ามาในศาสนาปุรยะติจะมหาบารมี กีวรยตาสัทยะเปปุรยตาขั้นบ่มีเงินมันก็สร้างบ่ได้ขั้นบ่มีปัจจัยก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะลูกเนาะอาผู้ปปะคายติตยะผู้ปายาสาธรรมคารยติยะปุริยสะ
เพราะว่า ตรงเอาไว้กัน ปู่จ้ามาโปรดมาพายลูกหลานแล้วก็เอารหัสมาให้เฮ็ดให้สร้างเด้อปู่ขอรหัสเฮ็ดรหัสสร้างหน่อยค่ะปู่รหัสเปิดทรัพย์เจ้าค่ะ
กะกีกันตังสังตยะนังขยะอุปกยะเปิดโสตยะนิตยังเปิด มารมีประเสริฐปุรยติชนะติกูเรยะสันตยะกูกูปายะติสันตยะกู พระพุทธเจ้ามีห้าพระองค์
พุทธเจ้ามีห้าพระองค์สาธุ
จิตจำนงเข้ามาแล้วมีพุทธธรรมสงฆ์
พุทธธรรมสงฆ์
มีเท่านั้นละ
โอ้ ค่ะ พระเจ้ามีห้าพระองค์ ต่อด้วย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ค่ะ ปู่เนาะสิเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมไปไหนเนาะปู่เนาะ
แจ้งแจ้ง
ก็สาธุลูกหลานขอเพิ่งบารมีปู่ให้คำให้ชู้ลูกหลานได้ ดึงคนเข้ามาศาสนามาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเด้อปู่สาธุ
ดีดีดี ดีหลาย กูวังสาทยามีผู้ปปายาสะผู้ปายาติเตกูยังให้พวกเจ้าบุญเรือล้นกุศลเรือหลายหากินยาในขาดสายเด้อผู้ปกายาสะไปจังใดให้เทพเทวดารักษาผู้กะทีบุญยาสัง อรนังคัตตะสิทธิยาธุรกิจการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองผู้ปปนิกายาเตยาสุตยาบว่าจะเป็นสังขารผู้มาเหตุนี้ก็ดีเมื่อว่าผู้อยู่นี่ก็ดีขอให้ห่างให้เจริญสู่ธรรมมังคยะในศาสนาปะบาเกเยเสเตมังคเย
สาธุ น้ำบ่สุน้ำน้ำมนต์บ่ปู แก้วลูกใส่แก้วใส่แก้วเปิดใส่แก้ว สา
สาธุสาธุสาธุเด้อ หันไว้ทั้งหน้าเข้าเจรจางานเด้อบัด
ค่ะปู่
พระพุทธ
ค่ะ
ได้108
ค่ะ
เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ คันมัน พอที่ไปใส่มาใส่ เอาไว้ทั้งขวา คันผู้ซ้ายที่ไปจีบสาวให้เอาไว้ทั้งซ้าย
ค่ะ
หนีอันตรายให้หันมาทั้งหลัง
อืม
เชี่ยวคาดป้องกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อนี่
ค่ะสาธุปู่
ไม่ต้องเอาผีเสื้อแล้ว ไม่ถูกเลย ของเธอ กูก็ทำเอง
เรียกเพื่อนั่นหลวงปู่เพิ่นเป่าให้แล้วล่ะ
ค่ะสาธุ
แก้ความทุกข์ความยากแก้ความยากความจน แก้ผีให้เป็นคนแก้ความจนให้เป็นความรวย แก้คนป่วยให้มันหายมันเศร้า
สาธุ
เบี้ยแก้นี่คือเบี้ยแก้ คุณแม่ก็จะเลื่อนในธรรมไปเรื่อยๆได้แม่เด้อ ไปเลื่อนไป
โอ๊ยไปสิ
สังขารของโอกาสแล้วมาซอย
คนชื่อว่าสีใส่ลงว่าไปสี
ดีแล้ว อะภุปะยาสาปะปังกันยังพลัง แม่น้ำหาสายไหลมาตุ่มมาห่มให้เป็นสายหนึ่งสายเดียวโบกโยสูตายันติพอของเจ้ามีหาพระองค์ องค์พระกุสันโธโกนาคามโนภกัสสโปสุนพระคู่ตโมสีอริยมิตโย โอมมหาบารมีเจ้าลิโตโสมังคัญยันติอิทธิอิทังบารมีจิตตังหะบะคัญยันตินะหะโมหะอุปยะสะอุอะกยตังมหาบารมีนะโมพุทธายะนะมะพะทะอะระยันติชัยยะชัยยะชัยยะชัยโยชัยยะชัยยะชัยยะชัยโยชัยยะชัยยะชัยยะชัยโย เปิดเงินคำกำแก้วเงโตของเงมหาศาลอุปกัญญังติปาละนังคัญญังติ
ค่ะปู่ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ รหัสเปิดทรัพย์นี่ เทพเจ้าห้าพระองค์เนาะเจ้าค่ะเนาะ
พระพุทธคือหยัง
พระพุทธ
ตีเอา หาพระองค์คือหยัง
ค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือหยัง
ค่ะ
ตีเอา
โอ้ลูกหลานคือส่งสิเป็นตะปึกตะนาแท้เนาะปู่เนาะสิได้เค็งๆบ่เนาะเจ้าค่ะ อันแต่ว่าหาพระองค์นี่ทรงชัดเจนอยู่เจ้าค่ะปู่
พระพุทธก็น้ำเก้าน้ำแปด
พระพุทธนามเก้านามแปดเจ้าค่ะ
เอานิ้วยกขึ้นมาดู
ค่ะ
พระพุทธนับ
พระพุทธ
พระสงฆ์
พระสงฆ์ พระธรรม
น้อมนำเข้ามาแล้วมีจักนิ้ว
สามเจ้าค่ะปู่
มันเหลือจักนิ้ว
โอ้มันเหลือจัง
อยู่ในวนนั่นละหาเอา
ค่ะ ค่ะอ๋อสาธุจ้าสาธุค่ะปู่ สาธุเจ้าค่ะปู่สาธุ
อัน ห่อแต่งพานขึ้นไว้เลย
ค่ะ
หนึ่ง